โอเคสำหรับใครที่เจอปัญหา OBS เราอยากเปลี่ยนภาษา OBS เป็นภาษาไทยแล้วไม่รู้ว่ามันเปลี่ยนไม่ได้หรืออะไรยังไง ก็อันนี้ก็คือจะเป็นวิธีที่จะทำให้คุณเปลี่ยนภาษาเป็นภาษาไทยได้นะครับ ในเวอร์ชันล่าสุดของ obs Studio เลยนะครับสำหรับใครที่โหลดมาจาก Steam ก็ไปหาไฟล์ที่จาก Steam มาก่อนเลย ก็ไปหาก่อนเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมพิมพ์ชื่อกัน OBS มาที่การจัดการ แล้วก็มาที่เปิดไฟล์ภายในเครื่อง แล้วก็มาที่ Data obs Studio แล้วก็มาที่ Local หรือ Locale มาที่ไฟล์คำว่า Locale ตรงนี้ ก็คือเราต้องเปิดใช้คำสั่งนับคำสั่งภาษานะครับ มันก็ไม่เชิงก็เป็นคำสั่ง อันนี้คือฟอนต์ภาษาไทย อันนี้คือชื่อเราจะพิมพ์ชื่อเป็นภาษาไทยหรือเป็นภาษาอังกฤษคำว่า Thailand ก็ได้นะครับ แต่ข้างบนนี้ต้องเป็นชื่อชื่อนี้เท่านั้นนะ คุณจะสร้างเป็นภาษาเพิ่มเป็นภาษาใหม่ไปเลย หรือว่าจะเป็นแบบแทนที่ภาษาที่ว่ามีอยู่แล้วนะครับ ก็ได้นะครับ แต่ผมเลือกที่จะสร้างเป็นภาษาใหม่ไปเลยนะครับ ให้คุณพิมพ์เนี่ยตามนี้เลย ให้คุณพิมพ์ตามเนี้ยให้เหมือนกับพวกเนี้ย แต่ตรงไอ้ตรงคำว่า name เท่ากับเนี่ยมาพิมพ์เป็นภาษาไทยคำว่า Thailand หรือว่าจะเป็นภาษาอังกฤษคำว่า Thailand ได้เหมือนกันก็ได้นะครับ และให้คุณกดบันทึก และกดกากบาทออกมาเลย นี่ครับ คือมันมีไฟล์ภายในเครื่องอยู่แล้วนะ มันมีไฟล์ภายในแอปมันอยู่แล้วครับ มันอยู่ในโฟลเดอร์คำว่า locale ตามชื่อกับชื่อนี้เลย แต่ว่าตัดตัวท้ายออกเป็นโฟลเดอร์แทนนะครับ แต่ผมให้ดูว่ามันอยู่นี่ ไม่รู้ว่าผู้พัฒนาเขาเมาหรืออะไรนะครับ เขาไม่ได้ใส่เพิ่มเข้ามาให้มันเปิดใช้งาน นี่ครับภาษาไทย TH เนี่ย แล้วคุณลองกดเข้าไปที่ OBS ดูนะครับ ใครที่ติดตั้งแอปจากข้างนอกก็ทำได้เหมือนกันนะ ถ้าเกิดว่าในโฟลเดอร์อย่างที่ที่ผมบอกคือมันมีไฟล์ TH อยู่นะครับ ไฟล์ของภาษาไทยบ้านเรานะครับ <laughs> มันคือใช้งานได้ปกตินะ แต่ว่าผู้พัฒนาเขาลืมใส่มาเฉยๆนะ เออ ก็ประมาณนี้